อุปมาแห่งเวทนา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อฝนเมล็ดหยาบ ตกในสารทสมัย ท้ายฤดูฝน ต่อมน้ำย่อมเกิดขึ้นและแตกกระจายอยู่บนผิวน้ำ บุรุษผู้มีจักษุ ตามปกติ เห็นต่อมน้ำนั้น ก็เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นอยู่ เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ ต่อมน้ำนั้น ย่อมปรากฏเป็นของว่างของเปล่า และปรากฏเป็นของหาแก่นสารไม่ได้ไป ภิกษุทั้งหลาย ก็แก่นสารในต่อมน้ำนั้นจะพึงมีได้อย่างไร อุปมานี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย อุปไมยก็ฉันนั้น คือ เวทนาชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือปราณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม ภิกษุรู้สึกในเวทนานั้น ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อภิกษุนั้นรู้สึกอยู่ เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ เวทนานั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างของเปล่า และปรากฏเป็นของหาแก่นสารไม่ได้ไป ภิกษุทั้งหลาย ก็แก่นสารในเวทนานั้นจะพึงมีได้อย่างไร